จริงๆน่าจะเกิดจากการที่เรารับน้องหมาน้องแมวมาแล้วก็อาจจะดูไม่มีความพร้อมในการดูแลครับใช่เลยทำให้น้องหมาน้องแมวเนี่ยมีอยู่ตามที่เราเห็นตามในที่ประเทศไทยอะฮะเยอะ
แมวมันอาจจะแบบดื้อหรือว่าอายุมากแล้วแล้วมันแบบดื้อมันไม่เชื่องกับเราค่ะเขาก็เลยอาจจะแบบแก้ปัญหาโดยการแบบว่าเอาน้องไปปล่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซื้อหมาแมวเมื่อพร้อมอะค่ะเพราะว่าแบบถ้าเกิดว่าแบบเอามาแล้วมันไม่พร้อมอะค่ะมันจะแบบเกิดปัญหาค่ะ
เราต้องรักน้องให้มากกว่านี้ค่ะ แล้วก็พาน้องมาทำหมันให้มากๆค่ะ
ก็ทำหมันละค่ะ เหมือนคนนึงก็บอกว่าคนบางคนนะไม่พร้อมเลี้ยงหมาแมวหรอกเลี้ยงได้แต่ยุงลาย
สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่งานรักน้องหมา 24 ชั่วโมงนะครับ เป็นงานที่ทางเซเว่นอีเลฟเว่นเนี่ยจัดขึ้นเพื่อให้ประชาชนนำน้องหมาน้องแมวมาฉีดวัคซีนและทำหมันฟรีนั่นเองครับ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศในงานกันดีกว่าครับ
กิจกรรมดีๆ อย่างนี้นะครับได้เกิดจากทางเซเว่นอีเลฟเว่นร่วมกับสำนักงานอนามัยสังกัดกรุงเทพมหานคร จัดกิจกรรมภายใต้โครงการรักน้องหมา 24 ชั่วโมง ครั้งที่ 3 เพื่อให้บริการทำหมันและฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าฟรี
ในนามของหน่วยงานกรุงเทพมหานครนะครับ เรายินดีที่จะมีภาคีเครือข่ายดีๆนะครับกับโครงการลักษณะดีๆแบบนี้นะครับรักน้องหมา 24 ชั่วโมงนะครับกับCPALL นะครับแล้วก็ 7-Eleven นะครับเนื่องจากว่าเราทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่าน้องหมากับเซเว่นแทบจะเป็นของคู่กันมานานแล้วนะครับแต่เราทำยังไงนะครับให้อยู่ร่วมกันนะครับโดยเฉพาะความร่วมมือนี้นะครับจะขยายผลดีๆไปถึงประชาชนหรือชุมชนที่อยู่รอบๆนะครับเซเว่นอีเลฟเว่นนะครับหรือร้านสะดวกซื้อที่เราใช้ซื้อขายกันเป็นประจำเนี่ยนะครับจะส่งผลให้เกิดในเรื่องของการควบคุมประชากรสุนัขและแมวนะครับของทั้งมีเจ้าของและก็จรจัดไปในตัวนะครับและที่สำคัญคือสามารถควบคุมโรคพิษสุนัขบ้านะครับซึ่งเป็นโรคสัตว์สู่คนที่สำคัญนะครับให้หมดไปจากพื้นที่กรุงเทพมหานครในอนาคตได้นะครับ
โดยสถานที่จัดงานในครั้งนี้นะครับคือลานหน้าเซเว่นอีเลฟเว่นแจ้งวัฒนะซอย 4 เป็นสถานที่ใกล้แหล่งชุมชน เพื่อสร้างความสะดวกสบายให้กับบรรดาพ่อแม่พี่น้องใกล้บ้านด้วยครับ
ในการร่วมมือในครั้งนี้ก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีเป็นอย่างยิ่ง เป็นการบูรณาการนะคะความร่วมมือระหว่างภาคเอกชนกับทางภาครัฐนะคะแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของนโยบายของท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะคะท่านอาจารย์ชัชชาติสิทธิพันธ์นะคะซึ่งท่านก็ให้ความดูแลในเรื่องของความเป็นอยู่ แล้วก็การอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขนะคะผอ.ก็ขอขอบคุณนะคะทางเซเว่นอีเลฟเว่นและก็ CPALL เป็นอย่างสูงค่ะขอบคุณมากค่ะ
บอกเลยนะครับว่าถูกใจทั้งเจ้าของและสัตว์เลี้ยงที่ไม่ต้องเดินทางไกลเลยนะแถมยังได้ผู้เชี่ยวชาญเนี่ยคอยให้ข้อมูลเพิ่มเติมให้เรานำไปปรับใช้ได้อีกด้วยครับซึ่งโครงการรักน้องหมา 24 ชั่วโมงเป็นอีกหนึ่งโครงการนะครับที่ช่วยสร้างความอุ่นใจให้ชุมชนและร่วมมือกันรับผิดชอบต่อสังคมตามปณิธานองค์กร CPO Giving and Sharing นอกจากนี้นะครับภายในงานระหว่างรอคิวเนี่ยยังมีกิจกรรมลุ้นรับของรางวัลของที่ระลึกให้ได้ติดไม้ติดมือกลับบ้านไปอีกด้วยนะครับงานในครั้งนี้นะครับยังได้บริษัท Perfect Companion Group จำกัดและบริษัท International Pet Food จำกัดร่วมนำอาหารสุนัขและอาหารแมวมามอบให้กับทุกคนที่มาร่วมงานกันอีกด้วยเรียกได้ว่าหลังจากน้องตื่นจากยาสลบเนี่ยได้กินอิ่มๆย้อมใจไข่ที่หายไปเลยแหละแล้วพาน้องๆเนี่ยไปทำหมันกับฉีดวัคซีนกันเยอะๆนะครับเพื่อไม่ให้น้องๆต้องกลายเป็นปัญหาของหมาแมวจรในอนาคตครับ